แม่นอีกคลิปหนึ่งอันนี้ห้องผู้ใดเนี่ย ป๊าดมื้อนี้รับบทเป็นคุณครูสอนนะครับ คุณครูสอน เออ คุณครูบ่แม่นบ่แม่นครูสอนแบบนั้นสอนเฮ็ดปก YouTube ซั่นเด้
เดี๋ยวไอ้เห็นน้ำเนี่ย ไอ้ตังค์นี้ไอ้เจ้าคลิปเนี่ย
ตั้งไอ้จะเอาโทรศัพท์ใส่เฮ็ดบัดนี้
ฮะ อ่ะนี่เดี๋ยวมันมีอีกเครื่องหนึ่ง
โอ้โหมีหลายเครื่องเอาตั้ง
มันมีเครื่องหนึ่ง
สอนไอ้ต้นเฮ็ดอันนี้พี่น้องสอนไอ้ต้นเฮ็ดอัน เฮ็ดหน้าปก ช่อง YouTube นะครับ
ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้สอนแม่ติ๋มเขาก็แล้ว บ่เฮ็ดบ่ผู้นั้น เฮ็ดหน้าปก ของแม่น่ะโทรศัพท์แม่มันบ่นั่นแม่มันบ่โหลดมาคือหมู่แหมแม่บ่โหลดแอปมาไว้นั่นแหม ที่ มันบ่เอามาเบิ่งดูมันอยู่ในหน้าจอบ่ อันตาเว้นสอนอันนี้เพิ่นก่อน ป๊าดโอ้นี่เครื่องถ่ายอีกหนึ่งเครื่องเรียนนะครับ
อืมไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาอื้อหือไม่ธรรมดาเลย
ว่าชัยยามิตรชัย
เราต้องไปโหลดก่อนใช่ไหม
โหลดโหลดแม่นเข้าไปในอัน
โอเค ไปไง
App Store
App Store นะ
แม่น App Store แล้วก็พิมพ์คำว่า Line Camera มันเป็นโปรแกรม Line Camera
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> พี่น้องมื้อนี้มาสอนอ้าย เพราะว่า อันเราเป็นยูทูบเบอร์มืออาชีพเขาไปแล้วเขาเลยต้องมาเฮ็ดเป็นอัน
วันนี้
ให้มันเป็นแบบ
ยังบ่ทันได้รู้
สมบูรณ์เนาะ
แม่นยังบ่ทันได้เฮ็ดหน้าปกยังบ่ทันได้เก่ง
แม่น แม่นก็เลยสอนเฮ็ดหน้าปก
เดี๋ยวให้น้องโบสอนครับ
มันจะเป็นปกที่น่าสนใจแบบว่าให้คนเดี๋ยวเขามาเบิ่ง
ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเรียน กับน้องโบเบิ่ง
ครูโบ้บ่
กับครูโบ นะครับ
<laughs> มื้อนี้เป็นครู
สิสอนเรื่องทำหน้าปกของ YouTube นะครับ
อัน Line Camera
Line Camera
Line Camera
ขึ้นยัง
Line นี่ Line Camera ใช่ไหม
ครับ
แม่น
เอาเราว่ากลับไป
ตัวนี้ใช่ไหม
อันแรกแม่นอันแรก
อาบน้ำอาบท่าสิ
ปะ
โอเค
ไปนะ
ป้าเหงื่อโตแล้ว
ไปใส่
ไปนะครับพี่น้องครับ
ไปอาบน้ำตัว
เดี๋ยวสอนไอ้เพิ่นเฮ็ดนี่ก่อนคราวหนึ่ง
โอ้
เมื่อพร้อมกันก็ได้
ฮะ
นี่
ติดตั้งเลยครับโอเค
ใช่ติดตั้ง
ครับ
เอาสอนให้ครบคนเฮ็ดให้แน่
สอนเรา แม่นเฮ็ดได้พร้อมกันนี่แม่โหลดใส่แม่มีไป
เอาบอกเราน้ำแน่บอกแม่น้ำแน่
เดี๋ยวซ้ำถ่ายต้นโหลด
นกกินเฮ็ดเป็น
ไม่ใส่
Line Camera แม่โหลดละยังเมื่อ
ไป
อ้าว
วานนี่ไงที่
หน้าปก
ตอนนี้มีนักเรียนอยู่กี่คนเนี่ย2
ไงเนี่ย
คน
สองคน
อันนี้มันโหลดเสร็จยัง
ครับนี่ลุง
เปิด แม่มันไปอยู่ไหนนี่ เปิดนี่ไง
กล่องยังมาชัดเลย
มันบ่อยู่ในอันนั้น
โอ้ยกับเบิงรุ่นแน่
เห็นหอดผ่าคอย
ผ้าใส่ล่ะ
นี่
โอ้ผ้า
ผ่า
เจ้า
โอ้มาบอกคือคนทั้งเวียงแท้
เบิงเจ้าแยงเบิงหน้าคอยดู
ใส่หน้าเจ้า
เบิงชัดบ่ชัดฉันว่ามันเห็ดทานเบิงหน้า
โอ้เห็ดทาน
มันชัดเกินน่ะโบ
เห็ดทานซุ่มหนุ่มหรือซุ่มเฒ่าโอ้ตี
เท่า
พุ่นเบิ้งพุ่น
เอา
เฮ้ย
โอ้ย
ว่ามันเสือดาวมาทางไหน
เบิ้งพุ่นเบิ้งพุ่น
โอ้ย
โอ้ตี
มาแตะปลา
อันอาจารย์ครับนั่งนั่งนั่งดีๆนะครับ
ใจเนี่ยอยู่ไปเลย
โอ้
นั่งดีๆนะครับ
ว่ามีอีหงัง
ตีอย่าตี อย่าตีซานัง
อย่าตีนะครับอย่าตี
เอาโอเค ฮุบไหลเรียบร้อยโพดนี่เอาได้ไป
เอา ได้แบบไรนี่
เอาของแม่มันเป็นอันนี้แล้วเด้ล่ะนี่
อันนี้
นี่เป็นแบบนี้ดิ
กำลังโหลดอยู่ครับ
นี่ดิ
นะครับ
เรียบร้อยแล้วมันบ่น่ะ
แอปอะไรคะ
มันทำไมมันไปอยู่ในนั้นน่ะมันไปอยู่
ไลน์คาเมล่านะครับโหลดแต่งรูปนะครับ
ในหน้าจอ
หน้าจอ
เสียงอย่างวะโอ้รถเกี่ยวเข่า
ว่ามาตั้งขากล่องน้ำกัน
มีขาตั้งกล้องเว้ย อัน
ยืมขาเนี่ยค่ะแม่ตองอู
สต็อปไปก่อน
สต็อปไปก่อน
นึกว่ามันยืมขา
ขอบคุณคุณนายตองอูอย่าบังกล้องภายในเอาเล็บบังกล้องนะ
ค่อยรู้อยู่
เตี้ย มันก็เขามาแล้วแม่ก็เขาไปในนี่แต่ว่ามันคือบ่อยู่ในหน้าในโทรศัพท์แม่
เห็นอยู่เด้ล่ะ
มีเห็นอยู่สิ
เข้าไปเขาเห็นแล้ว
เห็นแล้วติ
เอ้าอันไหนคะไม่ลาน
แม่มันอยู่
บ่เห็น
แม่มาหันก็ว่าเห็น
เห็นแต่รูป เห็นแต่รูปว่ารูปเว้าเรื่องรูป
ลูกผู้ใดสนิทตาเลยมาเมาอยู่นี่
มันคือโหลดโดนเดี๋ยว
เอ้ยนะ อันนี้บอกหาแต่แนวปล่อยไปเนาะ
มันคือเน็ตซ่าได้
เฮ็ดอีหยังนี้
เน็ตตัวนี้ซาอยู่
ว่าสิโหลดรูป
เฮ็ดอีหยัง
อันนี้ อันสิเฮ็ดแต่งรูป
เฮ็ดดูดาปก
หน้าปกพอดีล่ะ
แอปใด
นี่อะไรคาเมล่า
เออนั่น
ไลน์คาเมล่า
มันอยู่แล้ว
เออนั่น
ใช่
อันนี้เฮ็ดจังได๋บัดนี้
แมน
แม่ก็สีแต่งปุ๊บแท็กซี่ปุ๊บแล้วก็มาเลือกแคลอรี่กดเอาเองเอา
เดี๋ยวกำลังโหลดรูปอยู่ครับพี่น้องครับ
ถ้าเจ้าของกดสิจำได้
โหลดคาเมล่าอยู่ครับ
แคลอรี่แล้วก็ไปเลือกรูปใน
มันบ่ทันได้มีมันจะมีรูปเดียวอยู่เลยเนี่ยที่ว่าลาย
นี่มันคือนี่แม่เวลาแม่จะใส่ปกแม่ก็เข้าไปใน
ในนี่ใช่ไหม
นี่ไม่ใช่ในอันนี้ใน
ในนี้ก่อน
ใช่ใน
เอาโอเคค่ะพอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องเนาะ
YT Studio นี่
พอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้สมีจ้าพี่น้องฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด
เชื่อ แม่กดเอา
Subscribe ฝากกดติดตามด้วยค่ะ
มันคือว่ามีวิดีโอเนื้อหาเข้าไปในเนื้อหานี่เนื้อหาคือตัวมือหมู
อันไหน อันนี้
เนื้อ
อันนี้รายการเฮ็ดคลิป
หานี่แม่นี่
เออ
ช่องปรึกษาเฮ็ดหน้าปก
ทำไมไม่มีวิดีโอแม่เอาวิดีโอสั้นไว้ไหนเอาวิดีโอไว้ไหน
อันกำลังสิเรียนนั่นครูโบกำลังสิสอน
ผู้โบ ผู้อัตตาจ้างบ่จ้างก็ไป มันคือบ่มีอัน
ใน YouTube ก็มีสอนอยู่แต่ว่าอยากเรียนกับครูไหม
โอ้ติ
แมน
บู๊ยครู
ครูโบ
อยากเรียนกับครูโบไหม
สวัสดีครูโบ
ใน YouTube ยังสอนอยู่
สิทธิ์ดีต้องมีครูนะคะ
เอาแสดงว่าข่อยมาสอนให้หยังซั่น
เอาอยากเรียนกับครูโบก็ยังวะ จังค่อยสิรู้เรื่องเร็ว
อย่าไปหาเอิ้นโบเพิ่นมาเป็นพระเอกมาจากเมืองจีนต้องเอิ้น
อ๋อ เมืองจริงแพงลิงไงแล้วเนี่ย
โอ้อยู่ในเรื่องมันวะ
ต้องอันนั้น
อันนี้น้องประเทศจริงนี่น้องประเทศจริง
มาจาก ปะหรือมาจากประเทศอะไร
ดึกดำ โว้ยแพงลิงไงแล้วเมืองจริงแล้ว
เมืองจริง
มาจากเมืองจริง
แม่งแล้ว
ข้าพเจ้าเองมาจาก
น้อง
เวียดนาม
เวียดนามเป็นน้องเมืองจริงใกล้ๆกัน
ดึกดึกดำดอยดอยดอยเดียนำ
เอากังเว้งไปหยังบ่ดำไปดำยังน้ำดึก
ดึกดึกดำเดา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 ดำดึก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 เดาเดาโอ้
โอ้ย กลางเว้นเราบ่ได้แล้วเราเลยยังลึก
จักให้ว่าจังใดก็ว่าไปล่ะ
เดาได้แต่ดึกดึก
ๆดึกๆจัง
ดึกดำเดาดึกดึกเดาเดาดำดำดึกดึก
หาบ่ดึกจังที่หาเที่ยงคืนนี่เราดัง
แต่ว่าจังซี่ แต่ว่า
ว่าจังได
เดา
จังซี่ดึกดึกดันเดาเดาซาซาเมียงดนเดาดนดนเหมยกกทาก ผู้ตายก็เอาไปฟังผู้ยังก็เอากันไปเรื่อยๆ
จริง
ได้เมีย
บ่ดึก ดึกอิหยังก่อนพวกดึงหาหน่อยไป
ดึกดึกดันเดา
เออ
เวียดนาม
เอาจังสันเจ้า
แกพาคำน้ำ
เอาจังสันเจ้าโจทย์ให้ข่อยในดอก ข่อยจำบ่ได้เด้
<laughs>
ดึกดึกดันเดา
เอาแล้ว
เปิดโอเค
เอาเฮ็ดจังได๋หั่น
ของแม่มันบ่มีวิดีโอแหมแม่เอาวิดีโอไปไว้ไสซั้นเดะเดี๋ยวนี้
ก็อยู่นี่แกลเลอรี่ด้วยกัน
มันเชื่อมกันไหมนี่มันเชื่อมเป็นช่องรุ่งนภาเพชรบ้านแพงไหม
ไม่อันนี้ของต่างหาก
อ้าวมันก็บ่เข้ากันแล้วแม่ก็ต้องเนี่ยตั้งค่าก่อนไปจัดการ
เออ
ยอมรับ
บัญชี
อนุญาต
บัญชีต้องเป็นของรุ่งนภาแม่นบ่
ได้แล้ว
เนี่ยมันต้องเป็นตัวนี้มันถึงจะเชื่อมกันว่าอยู่หากันบ่พ้อ
ได้แล้ว
อ่า
โอ้ยแกลเลอรี่
แกลเลอรี่นะครับเข้าแกลเลอรี่นะครับ
แกลเลอรี่เอา
อนุญาตนะครับ
อนุญาตหมดเลย
โอเค
โอ้ยอันนี้มันก็ได้พัน
เนี่ยแม่จะมีเนื้อหา
เออ
ใช่ไหมวิดีโอใช่ไหมเนี่ยแม่นตั้งเลย
โอเคโอเค เข้าไปแล้วจัดแต่งรูปไหนก็ได้เนาะ
แม่นจะเอารูปที่อ้ายถ่ายไว้เกี่ยวกับวิดีโอว่าหั้น
เอา ยังไม่ถ่ายแล้วลองก่อนลองก่อน
เนี่ยซุมอ้ายถ่ายตองอูสัมภาษณ์แล้วปุ๊บอ้ายก็ไปถ่ายเอาแต่มาหน้าตองอูมาเฮ็ด
อืม
ปก
อ๋อ
เนี่ย
เดี๋ยว
ไปแคปเอาบ่จ้ะ
ถ่ายไว้ก็ได้ถ่ายไว้ก่อนก็ได้ก่อนสิถ่ายหรือว่าไปแคปเอานำนั้นก็ได้แคปเอาก็ได้เบิดว่าแต่มีรูปมาเรามาปรับขนาดเอา
เอาลอง
สมมุติตัวนี้ใช่ไหม
สมมติตัวนี้
เลือกอ้ายก็เลือกซะก่อน บู๊ยปานใดก็ศิลปินดัง
ไทยกับเบลน้องเบลนะครับน้องเบล ยังไม่ได้ลงอะไรเลย
อันนี้เฮ็ดได้ไหนเนี่ย
จะทายแต่กับน้องเบลจะบ่ทายน้องเอวติ
แม่จะเอาคลิปใดที่ แม่เอารูปไปตัดต่อเมื่อวานเนี่ย
น้องเอวมีเอวเนาะ
บ่ได้ตัดต่อหรอกใส่ลง
น้องเอวมีเอวไหม เอา
เลือก
เลือกโอเคปั๊บ
เสร็จปุ๊บ แล้วก็ตัดรูปเดี๋ยวให้มันโหลดก่อน
จ้า
จึ๊บ
อันที่สองที่เป็นกรอบ
ปั๊บ
แม่นแม่นนั่นแหละ
ตึ๊บตัดเข้าไปนี้นะครับ
แล้วก็คลิกที่3 4น่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
คลิกที่ 3 4 ขนาด
แม่นแล้วก็เลือกขนาดจะเป็น
จะเป็น1 16:9ใช่ไหม
มันคือบ่มีวะ
เฮ้ยมันคือบ่มี
16 9คือบ่มี เอาตัวนี้ก็ได้43ลองเบิ่ง
อืม
43แม่น43ก็น่าจะได้เอาส่ำนี้
เอาอันนี้ไหม
เพราะว่ามันสิเป็นกรอบของ YouTube อ้ายก็เลื่อนเอาว่าสิใส่มุมประมาณใด
กรอบ YouTube มันกรอบ16:9ไม่ใช่เหรอ
แม่นแต่ว่ามันบ่มีในนี้แต่ว่าอันนี้มันใกล้เคียงเราก็ไปลงไปใส่มันก็สิได้เกือบส่ำๆหน้าของ YouTube แต่ถ้าเราเอาน้อยโพดหรือใหญ่โพดมันก็สิไปหน้าสิไปจ่งโป่งจ่างป่างในหน้า
พวกเจ้าฟังดีๆเด้อครูเพิ่นบรรยายละเอียดคือหยังนี่เด้
โอเค อ้าวได้แล้ว
แล้วก็บันทึกก่อน
บันทึกก่อนโอเค
บันทึกเป็นขนาดแล้วปุ๊บเราก็ เข้าโอเคก่อน
A4
แล้วก็เข้าไปในแกลเลอรี่ใหม่
แกลเลอรี่
เอารูปล่าสุด
โอ้ยอยู่นอนค่ะ
แม่น
โอเครูปล่าสุด
นั่นล่ะรูปล่าสุด ที่อ้ายนี่เป็นรูปนี้
ครับ
แล้วก็มาใส่ตัวหนังสือบัดนี้เลือก
เลือก
คือได้เลือกดู๋แท้วะ
เอา
นี่
แล้วก็ เลื่อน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 ไปเรื่อยบ่เลื่อนทางใต้นี่แหมทางใต้แม่นเลื่อนเลื่อนไปเลื่อนไปเนี่ยตัว
เนี่ย
T ตัว T ตัว T
ตัวที่
แม่นแล้วก็ข้อความ
ข้อความ
แล้วก็พิมพ์เลยจะตั้งชื่อว่าอะไร
อ๋อแล้วก็พิมพ์ว่า
อย่าพิมพ์ยาวเด้ออ้ายแบบว่าพิมพ์สั้นๆเป็น2บรรทัดสมมุติ
โอเค
พี่ต้น กับน้องเบลนิภาดาปะทะกันปะทะเขามาไม่มาพิมพ์อีกเรื่องหนึ่งเบล
เบล แอนต้น
แม่นเบล and ต้นก็ได้
โอเคเบลต้น เอาสำนีก่อน
แม่น
โอเค
แล้วก็เลือกตัวหนังสือเอาตัวใหญ่ๆไว้
อ๋อ
หนาๆใหญ่ๆ
จะมาจอดปะเนี่ยไปหิวนอนวะไปเถอะ
นี่ๆๆหนาๆนี่
ดึง
แล้วค่อยมาสอนมาแรงเด้อ
แล้วก็
แล้วก็ขยายปุ๊บ
แม่นขยายได้แล้วก็มันเลือกสีแล้วก็ใส่กรอบ
แล้วก็เอาสีปั๊บ ปั๊บ
ขอบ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 นี่ คลิกคำว่าคลิกคำไม่ๆคลิกคำว่าขอบ
อันนี้ขอบที่ไม่ใช่ ที่คำว่าขอบก่อน
แม่นปึ๊บแล้วก็มาเลือกสีดำ
อ๋อสีดำปุ๊บ
แม่นมันสิเป็นขอบให้เรา
โอ้สีขาวก็สีไหนก็ได้ปึ๊บปึ๊บ
แม่น แม่นเราเลือกมันก็สิเพิ่มไปเรื่อยๆ
โอเค
เขาบ่ทันได้กลับเดี๋ยวนี้
อ๋อ
แม่น
บ่ทันได้กลับเดี๋ยวนี้
โอเค
แล้วก็ เลือกสีในนี้ก็ได้แม่นแล้วก็มาคลิกตัวนี้ถ้าพอใจแล้ว
ก็สิซ้อมอีกอยู่นอนอยู่นั่น
สีนี้แม่น
ปั๊บ
แล้วก็
เราตัวหนังสือเราเลือกไม่ได้ใช่ป่ะ
ได้ตรงสมานไอเลือกได้มันคือมันเป็นฟอนต์ตัวหนังสือหมดเลยที่ว่างั้นเนี่ย
อ๋อเหรอ
แต่ว่าได้เลือกตัวนี้แล้วก็โอเคแล้วแล้วก็มาคลิกข้อความอีก
มาที่ข้อความอีกปึ๊บ
นี่ข้อความนี่ แล้วก็ไอจะตั้งชื่อไว้ไหนเพิ่มปะทะกันหรือว่าอะไรก็ได้ที่ไอจะตั้งเกี่ยวกับคลิปไอนะ
ข้อความ
เบลต้นมาทำอะไรกันวันนี้ไอก็ตั้งไปเลย ร้องเพลง มาเจอกันนี่แหละก็ว่าไป
อืมอันนี้คลิป
ร้องเพลง
โอ
นี้เขาก็สิว่า
ด้วยกัน
้
แบบนี้เด้บัดนี้
เพราะ
จีได้บ่
มาก แม่นประมาณนี้เออมันมีเกาะมันนั่น
เออ ใส่หันมาเบิ่ง
นี่
เลือกฟอนต์ก็ได้ไอได้ฟอนต์ใด
เอ อ
ผู้บ่าว
คลิกเอาเลย
บักน้อยๆ
คล้ายๆกัน
บ่ได้เด้อบ่ได้เด้อ
เอาบ่ได้บ่
มันคือคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันก็เอาแบบนี้แหละเพราะว่านี่เอียงก็ได้
คนนี้ฉันอีฟแล้ว
เอียงจักหน่อยแม่นประมาณนั้น
ครับ
แล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็ใส่เหมือนเดิมร้องเพลงมากๆใส่สีบัดนี้
อ๋อใส่สีเหมือนเดิม
แม่น
ใส่สีเขียวปึ๊บใส่ขอบ
แล้วก็มาใส่กรอบแล้วก็กรอบปึ๊บ
ปึ๊บ โอเคขอบใหญ่หนา
แม่น แล้วก็ถูกต้อง
นอนโลด
แล้วก็
แม่น
นอน
ถูกต้อง
ถูกต้อง
โลด
แล้วก็บันทึกตัวนี้
บันทึก
เรื่องเสร็จสิ้นไอ้เขาไปในไว้ที่เจ้าของมันนี่ไปหน้าจอเลย
เมื่อกี้ก่อน
แม่นบ่โอเคก็ได้ออกไปเลยมันบันทึกแล้ว
เลย โอเคออกแล้ว ปั๊บ
แม่น ไปที่ YT Studio เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง นี่แหละแม่น
สตูดิโอ
คลิปล่าสุดเกี่ยวที่ไอลงกับเบล
เมื่อกี้เนาะโอเคโอเคเข้าใจแล้วครับ
คลิป แม่น
ลงปั๊บล่าสุด
ใส่หันมาดูบัดนี้
ไม่ยังไม่ได้ลงคลิปไงท
ไม่อันนี้เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างการทำหน้าปก
ไม่หันมา
นี่ของหนูนี่
เป็นตัวอย่างการทำหน้าปกเดี๋ยว
ตัวนี้แม่นบ่เอื้อ
เมื่อกี้ทำเสร็จแล้ว
อันกินนี่ใส่ตัวนี้แม่นบ่
เฮ็ดจั่งใดต่อ
เมื่อกี้ทำเสร็จแล้ว
ก็คลิกฟึบ
เอารูปมาเบิ่งดูมันเป็นแบบใด
อันนี้เขาไปใน YT เลยแม่นบ่ก็เป็นตั่
นี
ว
เออใช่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 
แม่นปากกา
เออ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 เอา
อันนี้
แล้วก็
นี่เฮ็ดแล้วแล้วครับพี่น้องครับ
โบ้
โอเค
นี่เฮ็ดแล้วแล้วนะครับ
เอาพี่น้องเป็นแล้วสไลด์ส่วนนะครับเป็นตัวอย่างแล้ว
นะครับ
เดี๋ยวเฮ็ดไปเรื่อยๆนะมันสิมีไอเดียที่แต่งไปเรื่อยๆดอกอ้ายบัดนี้
แม่นบอกครับ
แม่นนี่อันนี้สอนไปเรียบร้อยตัวอย่างเฮ้อ
โอเคนะครับผม
ตื่นเบิดเอาลำลาไปก่อนคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
ขอบคุณน้องโบ้ด้วยนะครับ
พักผ่อน ครับ
ขอบคุณ FC น้องโบ้ด้วยนะครับติดตามต้นวิมลชัยลำเพลิน
ได้ครับขอบคุณ
Official ด้วยนะคร
แม่นั
บ
จักคนละหมื่นไปใกล้แล้ว
ขอบคุณครับ 8,000 18,000 แล้วครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องใกล้หมื่นแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวก็เป็นขั้นเป็นขั้นหมื่น20,000ไปเรื่อยนะครับลำลาไปก่อนพี่น้อง
ครับ